สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ เป็นเบี้ยแก้สายหลวงปู่รอดวัดนายโรงค่ะ อันนี้จะเป็นของทางเพจร้านเจโมบางกรวยนะคะ ตอนนี้ทางเพจก็จะมีแบบเลี่ยมนะคะ แบบเลี่ยมพร้อมใช้ แล้วก็จะมีแบบไม่เลี่ยมนะคะ แบบไม่เลี่ยมก็จะมีเป็นอย่างนี้เลย แล้วตอนนี้ที่ได้มานะคะ พี่ๆที่รอเบี้ยแก้รุ่นเปิดหลังนะคะ รุ่นเปิดหลัง ลูกนี้จะมีเส้นนปัดตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้มาหนึ่งลูกนะคะ เป็นโค้ดเก่านะคะ โค้ดวัดหูช้างต่อเต่าดอกบัวค่ะ จานเต็มอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆที่สนใจเช่าบูชาสอบถามได้ค่ะ วันนี้ได้มาลูกเดียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเบี้ยแก้รุ่นไร้ตะเข็บค่ะ รุ่นไร้ตะเข็บก็จะเป็นยุคเก่านะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดวหชต่อเต่าดอกจันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเลี่ยมพร้อมใช้สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีตำหนิ ทางเพจรับประกันแท้ค่ะ แล้วก็จะเป็นยุคเก่าอีกรุ่นหนึ่ง ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ โค้ดต่อเต่าดอกจันวหชเหมือนกัน ตะเข็บก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ขอบจะอยู่ด้านบนนี้ พี่ๆที่สนใจเช่าบูชาก็สอบถามได้นะคะ ส่วนรุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่ก็จะมีเป็นโค้ดโชคดีค่ะ โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ อันนี้ โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพ ก็จะมีแบบพร้อมเลี่ยม เลี่ยมพร้อมใช้นะคะ อันนี้ก็จะ แล้วก็จะมีแบบเปลือยๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ได้เลี่ยมนะคะ ไม่ได้เลี่ยม ก็จะมีเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโค้ดเสาห้านะคะ โค้ดเสาห้า โค้ดเสาห้า รุ่นนี้จะสร้างเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกเท่านั้นนะคะ ที่เป็นโค้ดเสาห้านะคะ ที่เป็นโค้ดเสาห้า เพราะว่าหลวงพ่อตี๋ท่านเสกในวันเสาร์ห้านะคะ ในวันเสาร์ห้า ซึ่งเป็นวันแรงนะคะ เสกพร้อมกับหนุมานรุ่นนิรันตรายของปีนี้นะคะ ปีนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นรุ่นล็อกเก็ตค่ะ เป็นเบี้ยล็อกเก็ตนะคะ เบี้ยแก้ล็อกเก็ต นี่นะคะ ลูกจะเล็กๆกระชับอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเบี้ยพิงโกค่ะ พิงโก พิงโกลูกใหญ่นะคะ ตอนนี้ได้มาลูกหนึ่งนะคะ พร้อมจะส่งหนึ่งลูกนะคะ ส่วนพี่ๆที่ อันนี้จะเป็น อันนี้ขอยืมของลูกค้าก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเลี่ยมแล้ว ก็จะสวยอย่างนี้เลยนะคะ พิงโกเวลาเลี่ยมแล้วสวยมากนะคะ อันนี้คือลูกใหญ่นะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ แล้วจะมีพิงโกเล็กนะคะ พิงโกเล็กก็จะมี จะมีแบ่งปันอยู่สองลูกนะคะพี่ นี่นะคะ พิงโกเล็ก นี่พิงโกจิ๋วอะค่ะ ลูกจะจิ๋วๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พิงโกใหญ่เดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เทียบขนาดแล้วก็จะใหญ่กว่ากันเยอะนะ ชอบแบบไหนก็ลองสอบถามกันได้นะคะ ส่วนเบี้ยจิ๋วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นเบี้ยเงินค่ะ เป็นเบี้ยเงิน เบี้ยเงินจิ๋วอย่างนี้ค่ะ ก็ท่านใดถูกใจแบบไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง หรืออยากมาชมเองที่ร้านก็ เปิด Google Map มาได้นะคะ ที่ร้านเบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง ร้านเจ๊โมบางกรวยนะคะ อยู่ในซอยวัดศรีประวัติค่ะ ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาไม่ยากค่ะ ก็เข้ามาชมหรือโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ